สวัสดีครับ พบกับผมแมนมีดเดินป่านะครับ วันนี้มีมีดพกสวยๆมานำเสนอนะครับผม นี่ ขอโทษที่หายขอโทษที่หายไป ไม่ได้ลงคลิปนะครับ พอดีไปต่างจังหวัดมาสองวันนะครับผมขอโทษพี่ๆที่ ติดตามด้วยนะครับ นี่วันนี้นำมีดพกสวยๆมานำเสนอนะครับ แบรนด์โคสติลนะครับผมงาน โอ อี เอ็ม นี่ มาพร้อมปลอกแข็งแบบนี้เลยนะครับ มีแท่งจุดไฟกับไฟฉายให้นะครับ พร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับผมนี่ มีสองสีนะครับผมสีเงินกับสีดำ ปลายแหลมนะครับ นี่สวยมากๆ เคยรีวิวไปแล้วนะครับ แต่เป็นปลายทันโตะนะครับ หมดไปอย่างไวรอบนี้เอาปลายแหลมมาให้ได้ ชมกันนะครับผม <coughs> มาดูรายละเอียดมีดกันเลยนะครับ เล่มนี้ความยาวรวม สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ เล่มค่อนข้างใหญ่นะครับ นี่ ขนาดเหมาะมือนะครับผม ใบมีด เก้า ซี อาร์ นะครับ แข็งแรงค่าความแข็งสูงนะครับ ห้าสิบเก้า เอช อาร์ ซี ใบมีดสวยมีมิตินะครับ สอง ใบมีดเป็นสองสีนะครับ ตรงคมคมจะเป็น เงิน ตรงนี้จะเป็นขุ่นๆหน่อยเงิน ตรงคมจะเป็นเงินเงา ตรงนี้จะขุ่นหน่อยนะครับ เลเซอร์ตาแบนนะครับผม มีสองสีนะครับ สีดำกับสีเงินนะครับผม สวยๆเลย ความยาวใบมีดเล่มนี้อยู่ที่เจ็ดนิ้วนะครับ ด้ามจับเป็นยางกันลื่นนะครับ ปั๊มตาแบนนะครับ จับถนัดมือกระชับมือแน่นอนนะครับผม กาดเป็นเลสนะครับ นี่ ความยาวด้ามจับอยู่ที่ สี่จุดห้า นิ้วนะครับ ความยาวใบมีดอยู่ที่ เจ็ด นิ้ว ความยาวรวมอยู่ที่อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว สันหนา สี่ มิลนะครับผม แข็งแรงแน่นอน สันหนาแบบ slope ลง ตรงปลายจะเล็กลงนะครับ เพื่อให้น้ำหนักเบา สวยมากๆนะครับ มีสองสี พร้อมปลอกแข็งอย่างดีนะครับ นี่ มีแท่งจุดไฟให้นะครับ แท่งแมกนีเซียมจุดไฟแล้วก็ไฟฉายนะครับ นี่ไฟฉาย ดึงออกมาได้นะครับ หรือจะหมุนในหรือจะเปิดในปลอกเลยก็ได้นะครับผม <coughs> สวยมากๆนะครับ มาพร้อมปลอกแข็ง แต่มีข้อเสียหน่อยนึงนะครับ คือตัวล็อกมันจะค่อนข้างแน่นหนาเกินไปอะครับ นี่มันใช้ตัวล็อก สองฝั่งเห็นไหมครับ ตรงนี้คือตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกกับกาด กาดของมีด ปาดตัวนี้ออกนิดนึงก็สมบูรณ์แล้วนะครับผม นี่ด้านหลังมีตัวร้อยล็อกเข็มขัดนะครับ ตรงนี้มีรูร้อยเชือก นี่ปลอกแข็งอย่างดีนะครับ งานปลอกแข็ง เอ บี เอส งานอย่างดีนะครับ แข็งแรงแน่นอน เล่มนี้ราคา สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท รวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ มีสองสีให้เลือกนะครับ สีดำกับสีเงิน ขนาด สิบเอ็ด นิ้วครึ่งนะครับ ใบมีด เจ็ด นิ้ว มีดพกเดินป่า Cold Steel งาน โอ อี เอ็ม สวยๆเลยนะครับผม รับประกันของใหม่สวยตรงปกคมกริบให้ทุกเล่มนะครับ ลืมบอกสันท้ายเป็นเหล็กนะครับผม นี่สันท้ายเป็นเหล็ก แข็งแรงแน่นอนเล่มนี้ กาดก็หนานะครับผม กาดเจาะรูด้านหนึ่งนะครับ สวยๆเลยนะครับผม มาดูความคมกันนะครับ คมกริบนะครับ รับประกัน รับประกันความคมให้ทุกเล่มไม่คมคืนเงินให้เลยนะครับ นี่ราคาเบาๆ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท รวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทาง ของดีแน่นอนนะครับ ราคาเบาๆนะครับ กำไรหลักสิบ ฝากพี่ๆทุกท่านช่วยอุดหนุนกันนะครับผม ของดีมีน้อยนะครับ ราคาเบาๆแบบนี้ หมดแล้วหมดเลยรอของนานนะครับ คมกริบนะครับ รับประกันความคมให้ทุกเล่ม สนใจทักมาได้เลยนะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท รวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทาง แบรนด์ Cold Steel นะครับ สวยแน่นอน รับประกันคมกริบ นี่ ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะนำมีดสวยๆ ราคาเบาๆมาแบ่งให้พี่ๆทุกท่านได้เป็นเจ้าของแนะนำไปใช้งาน นะครับผมคุณภาพสูงรับประกันให้ทุกเล่ม มีดพกเดินป่าอย่างดีพร้อมปลอกแข็งมีไฟฉายกับแท่งจุดไฟให้นะครับ ครบเครื่องแน่นอนเล่มนี้ สวยงามนะครับ น้ำหนักประมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ ถ้ารวมปลอกด้วยก็ประมาณ สามร้อย กรัมนะครับผม แข็งแรงแน่นอนเหล็ก เก้า ซี อาร์ มีสองสีนะครับ สนใจทักมาได้เลยนะครับ ทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ตรงช่องรายละเอียดคลิปนะครับ ทาง ไลน์ หรือทาง Facebook หรือทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม สี่ แมนมีดเดินป่า ถ้าโทรไม่รับเดี๋ยวผมโทรกลับนะครับ บางที งานยุ่งนะครับผม นี่ ของมีมาไม่เยอะนะครับ มีมาแค่อย่างอ่ะ หกเจ็ด เล่มนะครับ สนใจทักมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับ สวัสดีครับ